สบายดีเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้มาปอกมะขามเด้อปอกมะขามอีกแล้วมื้อนี้เนาะหาเงินหาเงินเมื่อวานนี้เว้าผิดว่าโลหนึ่งสามสิบห้าบาท มันบ่แม่นนะทุกคน มันถึกโลหนึ่งสิบปลายกว่าบาทหนึ่ง สี่พันค่ะมันถึกสิบสี่บาทเนาะ มันถึกแต่สิบสี่บาทหนึ่งนะหมากบักใหญ่เนาะทุกคนได้ยินว่าอยู่ไทยขายโลหนึ่งร้อยบาทพู้นบ่มี fc คอมเมนต์เข้ามาว่าโอ้ได้ราคาดีเนาะบัดอยู่บ้านเฮาบ่ได้ใดอยู่บ้านเฮาได้แต่อัน
โอ้
สิบปลายบาทหนึ่งสิบห้าบาท ได้แต่สิบห้าบาทหนึ่งทุกคนเลย ปอกได้เทิงขึ้นเทิงปอกเนาะนี่อยู่ต้นมะขามเนาะลมเย็นเย็นเทิงขึ้นเทิงปอกเอาเด้อจั่งได้ได้นี่คันเอาในออกค่ะมันได้อยู่โลหนึ่งสี่สิบปลายกว่าบาทบ่เอาในออกหั้นถูกอยู่โลหนึ่งสิบปลายกว่าบาทเนาะสิบห้าบาท ถ้าเอาในออกถูกอยู่สี่สิบห้าบาทเนาะมะขามต้นนี้มันจะเป็นหมากใหญ่เนาะหมากใหญ่แล้วก็ในอันนั้นแหน่หมากบักใหญ่เนาะอยู่ไทยแพงเนาะทุกคนเนาะได้ราคาดีเลยขายอยู่ไทยบัดอยู่ลาวเราติสิบห้าบาทหนึ่งโลหนึ่งแกะเป็นในเอาขึ้นเทิงขึ้นเทิงมาแกะอีกเนาะทุกคนต้นนี้จักสิแม่นมันสิใหญ่เนาะทุกคนเนาะมันบ่คือต้นเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้หั้นมันสิบ่ใหญ่ปานใดมันเป็นต้นเทิงกกเทิงเนาะอันนี้กกลุ่มกกแถวหนองหมากมันสิใหญ่แหน่มันก็สิน้ำหนักมันก็สิหลายกว่าเพราะว่าอยู่นี่เพิ่นก็มีพ่อค้ามาเลาะซื้อเนาะเพิ่นก็รับต่อไปขายเพิ่นก็เอาข้ามไปอั่นฝั่งไทยคือกันเนาะทุกคนอ่าเมื่อวานนี้เอื้อยเว้าว่าโลหนึ่งห้าสิบบาทเนาะส่งไปฝั่งไทยหั้นนะบัดมาเห็น fc มาคอมเมนต์ว่าโลหนึ่งร้อยบาทโอ้แพงอะมันถูกอยู่โลหนึ่งสามสิบห้าพันบ้านเราพู้นใดบ้านน้องมีมันถูกอยู่โลหนึ่งสามสิบห้าพันพู้นมานั่นแหละน้องบีก็สิมาเว้าเรื่องว่ามี fc ถามเข้ามาหลายหลายว่าเคยไปไทยบ่สิปอกมะขามนำสิเว้าไปให้ฟังนำเนาะ มันจั่งบ่อันนั้นเนาะทุกคน หาเงินแหน่เว้านำแหน่เนาะทุกคน อันนั้นเคยไปเนาะทุกคนเนาะไทยเนาะ เคยไปมุกดาหารกับร้อยเอ็ดเนาะ ก็บ่ได้ไปฮอดกรุงหอกกรุงเทพ เคยไปแต่ส่ำนั้น เคยไปมุกดาหาร เคยไปช่วงอั่น บุญช่วงเรือแหน่เนาะ แล้วก็ส่วนหลายแต่กี้พ่อเข้าโรงหมอก็ได้ไปโรงหมอมุกเนาะ เขาเอิ้นโรงหมอหยังเกาะโรงหมอมุกหั้น น้องบีก็ลืมเลย บ่แม่นโรงหมอเอกชนเนาะ โรงหมอรัฐ ก็ได้ไปเนาะ ไปเฝ้าพ่ออยู่พู้นก็เป็นอาทิตย์ แล้วก็ช่วงบุญช่วงเรือเนาะ จะมีแบบว่า เทศกาลบุญช่วงเรือจะมีแบบว่าออกพรรษา จะมีแบบว่าช่วงเรือหั้นนะ แล้วเพิ่นจะมีบักแต่กี้เนาะ ช่วงมันบ่มีช่วงโควิดเนาะ มันก็มีบักข้ามไปเนาะ เราก็ได้ไป ส่วนหลายตอนก่อนหั้นไปเอาเครื่องเนาะ ข้ามไปเอาเครื่องมาขาย ไปเอาเสื้อผ้ามาขาย เพราะว่าน้าสาวฝากมาแล้วมันบ่ฮอดลาวแต่กี้เนาะ มันฮอดแต่มุกดาหารเนาะ ก็เลยข้ามไปเอา ได้ไปอยู่ ไปหลิ้นตลาดอิหยัง ราตรีอิหยังหั้นนะทุกคน ได้ไปอยู่ตลาด ตลาดอิหยังวะ พรเพชรบ่ ตลาดที่ว่าเพิ่นขายเครื่องอาหารทะเลหั้นนะ ก็ได้ไปคือกัน เพราะว่าไปก็ไปบ่ได้อั่นฮอดอันนั้นดอก บ่ได้สู้อันนั้น ส่วนหลายเลาะแต่แถวอั่นแคมป์ของหั้นน่ะ แถวมุกหั้น ยังบ่ทันได้ไปทัวร์คักเนาะทุกคนเนาะ ประเทศไทย ก็อยากไปอยู่เนาะ แต่ว่าช่วงมันติดโควิดเนาะ แล้วก็เงินคำแหน่ หายังบ่ได้ ก็อยากไปเที่ยวเนาะทุกคนเนาะ ก็เคยไป ไปหลายเทื่อแล้วเนาะ บ่แม่นว่าสิไปแต่ดามเทื่อเนาะ ไปมุก ไปบักหลายหนึ่ง ไปทางขัวก็ไปเนาะ ไปข้ามขัวก็ไป ไปทางบักเราก็ได้ไปเนาะ ทางเรือเราก็ได้ไปเนาะ ได้ไป ข้ามไปหลายเทื่อแล้ว เคยไปแต่สองบ่อนเนาะ มุกดาหารกับอั่น ร้อยเอ็ดเนาะ ร้อยเอ็ดหั้นไปอั่น ญ้อนว่าก่อนสิได้ไปหั้นนะ แบบว่า น้าสาวเนาะ ย่าของน้าสาวหั้นเสีย ผัวของน้าสาว ผัวเก่าหั้นนะ ของน้าสาวหั้นเพิ่นละเสีย ย่าหั้นนะ ก็ได้ไปแต่ยังน้อยพู้นแหละ ร้อยเอ็ดหั้น ประมาณสิบเอ็ดสิบสองปีนี่แหละทุกคน ไป เพราะว่าน้องน้องบีหั้นพ่อเป็นคนไทยเดะ อยู่จังหวัดร้อยเอ็ด จักบ้านอิหยังละลืมชื่อบ้านแหละทุกคน ไปแบบไปงานศพเนาะ ก็ได้ไป ไปอยู่พู้นน่ะก็จนเป็นทิศ จึงได้มาเนาะ อยาก อยากไป อยากไปอิหยังหั้นนะ เพิ่นบ่ให้ไปก็อยากไปจนได้ไปเฮ็ดบัตร แต่กี้บ่มีบัตรเนาะ บ่ได้เฮ็ดพาสปอร์ตเนาะ เฮ็ด อั่น บัตรขาวไปเอาหั้นนะ อยากไปแรงเนาะ ไปกับแม่เฒ่าเนาะ ตอนนั้นแม่เฒ่าบ่ทันได้เสียเดะ แม่เฒ่าเพิ่นยังแข็งแรงอยู่ ก็ไปนำเพิ่น อยากไปแหน่ก็อยากไป บ่เคยเห็นเดะอยากไป ก็เลยไป ไปก็ม่วนเนาะทุกคนเนาะ เออ ถึงว่ามันสิเป็นงานเศร้าเศร้าก็ม่วนแบบว่า ไปแบบ ก็ได้รู้จักเนาะ เพิ่นก็เว้าม่วน เพิ่นก็พาไปเลาะตลาด พาไปนั่นไปนี่เนาะ ไปเกือหลอกเกือลิงจักอิหยังล่ะ บ่อน บ่อนวัดหั้นนะทุกคน จักบ้านอิหยังแหละ ไผรู้ก็คอมเมนต์บอกน้องบีแหน่เด้อ มันสิมีลิงหลอกหลายหลาย เอาข้าวสารไปหว่านให้หั้นนะ อยู่แถวร้อยเอ็ดหั้น จักบ้านหยังแหละลืมแล้ว ไผรู้จักก็คอมเมนต์บอกน้องบีแหน่เด้อ เพราะว่าไปแต่ยังน้อยพู้นบ่จื่อชื่อบ้าน ก่อนที่ว่า ลิงก็หลายหลายไปเกลือลิงหั้น เทิงเกลือเทิงย้าน ที่แท้มันก็บ่ได้เฮ็ดหยังใส่ดอกทุกคน ไปเนาะเกลือทางทางนี่เนาะ มันมีป่าเข้าไปเดะทุกคน เอาข้าวสารเอาข้าวอิหยังไปเกลือมัน มันมีสองภาคเนาะ ไปเกลืออยู่แถวอั่นภาค ภาคนี้ก็อิหยัง โอ๊ย บ่จื่อบ้านนะ ไปแต่ยังน้อยพู้น อยู่ร้อยเอ็ดหั้น เฮ็ดบัตรขาวไปเนาะ บัตรชั่วคราวหั้นนะ อยากไปอยากไป ไห้นะ อีแม่บ่ให้ไปก็อยากไห้ ไปไปกับแม่เฒ่า แม่ก็จนให้ไปเนาะ มาบัดนี้อันนั้น ก็คือมุกหั้นแหละ ก็ได้ไปเรื่อยเรื่อยเนาะทุกคน ไปฮอดแต่มุกแล้วก็ร้อยเอ็ดเท่านั้นแหละ สองบ่อนนี่แหละทุกคน มุกก็ได้ไปเลาะแคมป์ของแต่กี้เนาะ มันมีบุญช่วงเรือนเราก็พากันเลาะแหล้ว เลาะแหน่นะ ไปบิ๊กซอก บิ๊กซี โรบินสัน ไปแหล้ว อั่น ขี่เรือหรือว่าข้ามบักไปเนาะ ไปแหล้ว ไปกับหมู่เนาะ ไปคนเดียวก็ยังเคยไปเนาะ ช่วงก่อนน้าสาวฝากเครื่องให้อ้ายหั้นนะ ไปเอาเครื่องให้อ้าย ก็ได้ไปเนาะ ไปคนเดียวบ่มีไผไปนำก็ไปคนเดียว เฮ็ดบัตรขาวไป งมไปคนเดียวเนาะทุกคนเนาะ บ่จักหยังก็ไปแหล้ว มุกไปคนเดียว อ้ายใช้เดะก็ต้องได้ไปแหล้ว พ่อก็บอกให้ไปให้อ้ายนี่อ้ายบ่ไป จำเป็นแหละ ไปคนเดียวก็ ไปก็เว้าภาษาคือภาษาบ้านเรานี่แหละ ภาษาน้องวีคือน้องวีเว้านี่แหละ ก็เว้า บ่ได้เว้าไทย เขาก็รู้ว่า เขาก็รู้ว่าเป็นคนลาวเนาะ อีสาน เพราะว่าข้ามทางสะ สะหวันนะเขต ข้ามบัก ข้ามขี่เรือไป ขี่บักไป อืม มะขามหมากบักใหญ่หนึ่ง
มีคนเจ็บอยู่เลยนี่
ฮะ
มีคนเจ็บอยู่บ่
เก็บเลยปะทุ
เราก็สิมาเว้าสู่ทุกคนฟังเนาะว่าเคยได้ไปไทยบ่อิหยังก็เคยได้ไปได้ส่ำทุกคนรู้หั้นแหละเนาะ ที่น้องบีเว้าไปหั้นนะ ส่ำนั้นแหละ อยากมาบอกให้ทุกคนรู้หั้นนะ ก็เคยได้ไป
สี่ตัว
ก็คลิปนี้ก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนเด้อทุกคนเด้อ ฝากทุกคนกดไลก์กดแชร์กดติดตามมาเป็นกำลังใจให้เราเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ แล้วก็อย่าลืมเด้อทุกคนเด้อ ขอบใจหลายๆที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะทุกคนเนาะ อย่าข้ามโฆษณาน้องบีเด้อเนาะ มีคลิปหยังก็เบิ่งกันเนาะทุกคนเนาะ ขอบใจหลายๆเด้อที่ติดตามชมแล้วก็สนับสนุนช่องน้องบีเด้อ ขอบใจหลายๆเด้อทุกคนเด้อ บ๊ายบาย